พูดว่าไงดีเดี๋ยวคะทุกคน อยากเห็นหมาผมไหม ถ้าอยากเห็น จัดให้ นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ รีวิวหมาตัวแรก ชื่อเฟีย เป็นเมีย ของไอ้นั่น เนี่ยเดี๋ยวตูไปให้ทุกคน โคตรหน้าแตกเลย มาครับ ไม่ค่อยดู แต่ถ้าเจอมา แต่ถ้าแต่ถ้าเจอคนอื่นแล้วก็ดูแน่ อีกตัวหนึ่งเด่นเหลือเกิน อยากออก อยากออกงานเหรอหืมหืมหืมไอ้วับเบอร์ไอ้หืน หมาตัวนี้ มันหืนมากครับทุกคน ตอนเด็กๆมัน มัน มันจะ มันอะไร มันอะไรวะลืมละ ซึ่งมันแต่ว่าน่ารักน่าชังตอนเด็กมากครับทุกคน ตอนเด็กมันน่ารัก น่าโดนตบ นี่นะตอนเด็กนั้น ตอนเด็กมาเดี๋ยวผมขึ้นนี่ โอ้ดีนะ ผมยังอัดคลิปอยู่ นึกว่าไม่ได้ ดูมันมาดมไข่ผม
โอ้ย
ไปครับทุกคน นึกว่าขี้
โอ้ ย
นี่ นี่นะอดีตมัน
โอ้ยเจ้าหมาน่ารัก
ทุกคนนี่ นี่ครับนี่นี่คือหมาอันตัวเดียวกันนะ
โห ทุกคนดูน่ารักไหม นี่รูปหนึ่งนี่ก็อีกรูปหนึ่ง น่ารักเนาะทุกคน
และดูตอนนี้ มันคือตัวอะไร นี่คืออีกตัวหนึ่ง ชื่อว่าโด เป็นมีเป็นเป็นผัวกับไอ้นั่น นะไอ้นั่นนะ นี่นะโดมันมันน่ารัก มันน่ารักน่าชัง มันอ้วนมาก อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนมันชื่อว่าไอโด ไอโดโดโยอย่าอย่านะอย่านะอย่านะ เดี๋ยวไปหมาอีกตัวครับยังเหลืออีกสองตัว อะไรอะไรดังเด้อ อะไร อะไร เดี๋ยวพาไปดูกระรอกนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกระรอกนะอาจจะดูไม่ได้หรืออาจจะดูได้นะ แต่ที่รู้บ้านผมมีกระรอก โอเคไปนะไปแล้วนะเด้อ ต่อไปพระเอกงานนี้ มันเดินหนีผม ไอยู มันชื่อว่าไอยูเปิดแฟลชหน่อย นี่ครับ นี่นะยู นี่คือไอยู นะทุกคนเคยโดนกัดจากไอเฟีย โอเคครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ